สวัสดีครับ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามแลงนะครับ ครับตอนนี้ลุงหว่างก็ต้มหอยอยู่นะครับ ก็จะทำกับข้าวกินตอนแลงนี้นะครับ ฝนก็ตกอยู่นะครับ ฝนตกปรอยๆอยู่นะครับ ก็กลับมาจากนาจากสวนนะครับ มืดค่ำ เพื่อจะอาบน้ำทำอะไรเนี่ยมันก็ค่ำนะครับ โอ้ยดังไฟก็ไฟก็ยังไม่ลุกอยู่ ฟืนมันสุมครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพัดเดี๋ยววีเอา ฟืนมันสุม วีฟืนวีไฟก็ ฟืนมันสุม เดี๋ยวห้ำฟืนก่อน ห้ำฟืนก่อนนะ เอฟ ซี นะ โอ้ยต้องเอาฟืนไม้แก่นตัวนี้ใส่เนี่ยมันจะลุก เอาไว้ไฟ เรื่องคือไม่ลุกแท้ ต้องทำใจได้กินข้าวกับลุงหว่างนะ ต้องทำใจได้ ใจดีๆไว้เด้อ ถ้าผู้ใดใจบ่ดีนะ ดีก่อน เดี๋ยวมันก็ลุกละ มันบ่ นั่น ลุกแล้ว ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนกำลังจะหิวข้าวอยู่นะครับ ต้องทำใจนะครับ ลุงหว่างทำกับข้าวอยู่ครับ ตักข้าวรอเอาจานมารอเด้อ ก้อยหอยนะครับ ต้มหอยไว้อยู่นะครับ รอดูตอนที่ลุงหว่างทำก้อยนั่นแหละ รอดูตอนสุกนะครับ นะครับ สุกเรียบร้อยนะครับ ลุงหว่างก็ทำเรียบร้อยนะครับเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้ปรุงนะครับ เนี่ยให้ดูก่อนนะครับ ไหนล่ะ โอ้ยมืดตื้อๆเลยทำไมไม่เห็นนะ นี่นะครับ หอยนะครับ หอย แซบแซบเด้อ เดี๋ยวลุงหว่างปรุงก่อนนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เอฟ ซี มันมืด นี่นะครับ สุกแล้ว เดี๋ยวลุงหว่างก็จะปรุงก่อนนะครับ เดี๋ยวปรุงเสร็จเดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับเดี๋ยว เครื่องหอมนะครับ เครื่องหอมเครื่องหอม กลิ่นหอมทวดทวดแล้วนะครับ ใส่เครื่องหอมก็กลิ่นหอมทวดทวด วันนี้มาก้อยหอยนะครับ อันนี้ก็เครื่องหอมเครื่องปรุง ครับ อันนี้ ข้าวคั่ว นะครับเดี๋ยวลงมาปรุง ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นปลา นะครับ เครื่องปรุงต่างๆนั้นลุงหว่างก็ใส่ไป ด้วย ไปก่อนแล้วก็มีนะครับ อันนี้เอา ให้ เอฟ ซี เห็นน้อยๆเอา เดี๋ยวลุงหว่างชิม เดี๋ยวเดี๋ยว ชิมดูก่อนนะครับจางหรือเค็ม <coughs> ว่าเผ็ดด้วย ใส่มะนาวก่อนนะครับ ใส่ส้มใส่ส้ม มีเกลือแล้วแบบนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
สวัสดีดีในหอย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ น้องตองก็มาช่วยคุณพ่อทำแกงเหรอ
ไม่ใช่แกงก้อย
ก้อยหอย ก้อย
ก้อย
ก้อยมันอร่อยกว่าแกงไหม
อืมอร่อย แกงก็อร่อย
เหรอ
อืมเดี๋ยวชิมดูก่อน
หนาวมาก
อืม แต่ว่ามันเผ็ดไปหน่อยนะ อืม เดี๋ยวชิม
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
ค่ะ
นี่นะครับก้อยหอยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับโอ้ยแซ่บแซ่บครับ เอฟ ซี นี่
มีหน่อไม้ด้วย
มานะครับ อันนั้นเหมาะหน่อไม้
เหมาะหน่อไม้เหรอ
อืม นะครับ เอฟ ซี กินข้าวนะครับบัดนี้ กินข้าวกับลุงหว่างน้องตองนะครับก้อยหอยแซ่บๆนี่นะครับมาเลย
เอฟ ซี ทุกท่านมากินข้าวกับน้องตองนะคะ มีเอ่ม
มาเลยแซ่บๆแบบ
มียำยำหอยเหรอ
นะ
เรียกว่าอะไรนะ
ก้อยหอย
อ๋อ ก้อยหอยแล้วก็มีหมกหน่อไม้นะคะ นี่ที่น้องตองกำลังจิ้มอยู่ อันนี้ของยายเอามา
มานะครับ เอฟ ซี กินข้าวนะครับ ข้าวก้อยหอย แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเอานี้สิ สวัสดี เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะครับ มากินข้าวนะครับ กินข้าวก้อยหอยแซ่บๆเมื่อกำลังหิวข้าวอยู่
อืม
หอยมันงาม
อยากกิน กินหมกหน่อไม้ดีกว่า
หอยมันเหนียว
แล้วล่ะ
ขึ้นไปนั่นนะ
อืม